สวัสดีครับ ผมนายสรรเสริญอิสริ นักศึกษาสาขาคณิตศาสตร์ครับ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าผมรู้สึกสนุกสนาน เป็นอิสระในการเรียนรู้ เพราะว่าผมสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ครับ ทั้งเป็นระบบออนไลน์หรือออฟไลน์ ผ่านสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก พี ซี ก็ได้ครับ โดยการอบรมด้วยโปรแกรม DynEd เนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นการเรียนนะครับ คล้ายกับการทำ mission ภารกิจในเกม เพราะว่าจะมีการโต้ตอบระหว่างผู้เรียนกับโปรแกรมอยู่เสมอ ตลอดเวลา แล้วก็จะมีคะแนนความก้าวหน้าหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมได้พัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษทั้ง สี่ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน listening ครับ คือการฟัง speaking คือการพูด reading คือการอ่าน และ writing คือการเขียนมากกว่าเดิมครับ เทคนิคที่ผมใช้ในการอบรมโปรแกรม DynEd ของผมเนี่ย ก็คือว่าผมจะตั้งเป้าหมายแล้วก็มีวินัยครับ โดยเป้าหมายของผมเนี่ยจะกำหนดการอบรมเนี่ยให้ครบ ห้าสิบ ชั่วโมงโดยภายใน สิบ วันครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งวันผมต้องเรียนให้ได้ ห้า ชั่วโมงครับ โดยผมจะแบ่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมงช่วงเช้า อบรม DynEd ก่อนเข้าเรียนครับ ส่วนชั่วโมงที่สองจะเป็นช่วงระหว่างพักกลางวัน ส่วนอีกสามชั่วโมงเนี่ยจะเป็นช่วงตอนเย็นและตอนมืดนะครับ ซึ่งอาจจะทำเป็นการอบรมหลังทำการบ้านเสร็จก็ได้ครับ ซึ่งผมก็ได้ใช้เทคนิคนี้จนครบตามที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ครับ ก็คือ ห้าสิบ ชั่วโมง